โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมากับ Minecraft อีกเช่นเคยโอเควันนี้เราจะมาทำ pickaxe เทพเจ้ากันดีกว่าครับผมไอ้เหี้ยทำไมเหล็กผมมันไม่เกิดวะเนี่ย หรือมันเกิดแล้วผมไม่รู้เรื่องวะเนี่ยมันหายเอ้ยว้าวว้าว มันไม่เกิดมาสักพักนะมันเป็นไรปะ โอเคเดี๋ยวก็ส่งคง summon แล้วมั้ง โอเควันนี้คือผมจะไม่มีอะไรมากนะครับผมคือจะมาบอกว่า ผมได้ขยายจนแบบได้ของแบบโคตรเยอะโหนั่งทบตั้งนานกว่าจะได้ Fortune 2ย้ำนะครับว่า2คือตอนแรกเมื่อวานคือทำแค่ตรงนี้ใช่ไหมคือวันนี้ผมก็ขยายอีกตัวอีก3ตัวนะตัวนี้ก็ได้ mending มานะผมคือจะเอา fortune นั่นแหละแต่มันมี mending ออกมาก็เลยเก็บไว้แล้วกันนะ โอเคมาดูอีกตัวแป๊บตัวนี้มัน efficiency 5หรือเปล่าวะน่าจะใช่ผมคนแรกเอง <laughs> โอเคตัวนี้ efficiency 5นะผมเพราะว่าโอ้โหผมแลกไปแล้ว fortune 2 2 2 2 2อะไรอะ fortune 2 2เล่มแล้วก็ mending กับ unbreaking mending กับ efficiency 4นะผมแล้วก็มี pickaxe unbreaking อยู่นู่นอีกอันหนึ่งนะผมคือเพชรผมไปขุดมาลองดูผมก็นึกว่าจะได้ fortune 3แม่งไม่ให้เลย โอ้ยสเกล โอเคตัวนี้ก็เป็น fortune 2นะโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนดีกว่าเอ้ยได้ไงเกิดแล้วผมนึกว่ามันไม่เกิด คือมันต้องรอกลางคืนเหรอถึงจะเกิด โอเคไม่รู้ไม่สน ครับผมป้าเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน โอเคคือฝั่งแล้วโอเคผมจะทำฟาร์มเหล็กเพิ่มด้วยแล้วกันเนาะแต่ผมจะทำในไลฟ์สดนะผมคืออะไรที่มันไม่ใช่แบบว่าต้องลงคลิปอย่างเงี้ยคือแบบ เล่นเสริมไม่เฉยอย่างเงี้ยผมก็จะไปไลฟ์สดใน TikTok นะผมใครอยากติดตามก็ไปดูได้นะผมทิ้งลิงก์ TikTok ไว้ใต้ข้างล่างนะ โอเคเดี๋ยวเรามานอนก่อนแม่งฝนตกโคตรบ่อยทั้งในชีวิตจริงทั้งในเกมผมก็งงว่าทำไมในเกมมันตกบ่อยอันนี้คือผมไปกดดอยมาหลายที่แล้วนะ โอเค ผมตีเอ้ยผมต้องใช้นั้นทั้งมันเอ็นเรียกอะไรภาษาอังกฤษได้ anvil เหรอใช่ใช่ใช่ มันต้องทำยังไงวะลืมละ ทำเป็นบล็อกเหล็ก เยอะไปเยอะไป anvil โอเคครับ ทำตกนี่เย่เลยนะเซ็งแน่นอนผมบล็อกเหล็กผมโคตรเยอะเลยโอ้แล้วมาตรงนี้ โอเคเดี๋ยว pickaxe เอียนหนึ่งอยู่ไหนวะอัน pickaxe efficiency ไม่ใช่ efficiency โอ้ย efficiency unbreaking นะผมอันนี้ผมตีได้แม่งเสียดายใช่ไหม จะได้เลเวลวะเอ้ยผมปิดเสียงทำไมวะเนี่ยเดี๋ยว ไม่มีเสียง โอเคเปิดเสียงแล้วนะโหเสียงหาย โอ้โหโว้ mending มี mending ผมก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละ หมุนเลเวลพอปะวะกินเลเวลชิบเป่ง โหเลเวลหมดตัว โอ้แต่เราก็ได้ pickaxe แบบอันดีมาแล้วได้แบบ mending เงี้ยคือแบบโหไม่ต้องกลัวพังเลย โอเคเราไปขุดเพชรข้างล่างกันดีกว่าผมเดี๋ยวทำปกแป๊บหนึ่งนี่พี่แอคเทพ เดี๋ยวนะ โอเคเฮ้ยมึง respawn หายใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราไปขุดดูเพชรก่อนนะ โอ้โหตีโคตรเร็ว ตีแบบ เร็วมากขุดแต่ละทีนี่แบบ เพชรอยู่ตรงไหนวะเพชรมันมีอยู่ประมาณน่าจะตรงนี้แหละที่ผมขุดไว้ ตอนแบบ คือก็ตอนทำคลิปนี่แหละมั้ง โอเคเราขุดดูเลย2 เมตรโอ้โหเอ้า โอ้แต่ขุดเร็วมากชอบ โอเค อิ่มอิ่ม อิ่มอิ่ม20 เมตร มันก็อิ่มแล้วมั้งแล้วกูเอาลงมาทำไมวะเนี่ยเหล็กเนี่ยโอ้ย โอเคแล้วขุดของขุด redstone ไปด้วยนะเพราะว่าผมมันไส้มานานแล้ว โอ้เพชรเจอแค่นี้เหรอวะเนี่ย ขุดแบบนี้แหละบัทันใจเลยนะ เดี๋ยวปักทอดก่อน ชุดเกราะมันต้องใช้กี่อันนะเดี๋ยวผมไปทำอุปกรณ์เพชรทั้งหมดเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะไป แลกกับวิลเลเจอร์ไว้ผมคือผมจะตีเลยแหละผมจะไม่ลงคลิปแล้ว อ๋อพี่ดานโอ้ย เจนคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะผมมีประมาณนี้แหละ เอ้า อุ้ยผมเจอเพชรพอดีเฮ้ยนี่ผมไม่ได้อะไรเลยนะเว้ยแต่มันเจอง่ายอย่างเวอร์ชันนี้อ่ะ โอ้โห โอ้โห ทอชิเป่ง แค่นี้นะโอ้โหเพชรกูน้อยเหลือเกิน โอเคแค่นี้เราก็อิ่มแล้วมั้ง ก็กลับเดี๋ยวไปข้างบนกันดีกว่าเพชร21 เมตรเหรอมันต้องใช้8ใช้ทำชุด8นะผมใช้ทำ7อู้ไม่พอแน่นอนเลย ผมว่าเราต้องทำอย่างอื่นก่อน โอเคได้ไงฝนตกอีกแล้ว เอ้ยแล้วพี่จะตกอะไรบ่อยจังวะเนี่ยโอ้ย2 7 8 บวก 7ก็เป็น15 16 7 18 9 20 21 22ไม่พอ โอ้เอาไว้ก่อนแล้วกัน โอเค นอนก็ไม่ได้ใช่ไหมทำอะไรดีวันนี้ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ไว้ได้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันโอ้โหคลิปนี้สั้นมากผม โอเคเพิ่งปลูกผักเสร็จเดี๋ยว โอเคผมว่าผมรู้แล้วทำอะไรโอเคเรามาทำอุปกรณ์เพชรกันดีกว่าผมทำแบบ ทุกอย่างเลยนะแต่จะไม่ใส่ mending นะเพราะว่าไม่มีงบจริงๆโอเคผมขอทำดาบขวานแล้วก็อะไรดีนะ ดาบ ขวาน แล้วก็พลั่วนะผม shovel ทำหมดใช้เพชรเยอะเกินไม่เอา โอเคผมเดี๋ยวเราเอากระดาษทั้งหมดแลกดีกว่าดูที่ผมจะได้อะไรบ้างไอ้เหล็กหินนี่มันมาจากไหนวะเนี่ย โอเคไอ้หินดาบนี้ออกไปเลยไป ได้ของใหม่แล้วอะไรเงี้ยโทษทีนะ เอาของไปแลกดีกว่าว่าน่าจะใช้ค่อนข้างเยอะนะผมคืออ้อยผมน้อยไปว่ะ เดี๋ยวต้องมาขยายละ โอเคไปเดี๋ยวเราไปอยู่หมู่บ้านไม่ใช่ไปอยู่ไปเรากลับไปที่แรกของเรากัน คือใจเนี่ยก็อยาก enchant เอานะคือแบบ ถ้าทำฟาร์มตกปลาได้นี่ทำแล้วโอ้โหเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมืดหรือว่าสว่างมืดน่าจะมืด ผมก็นึกว่ามันจะสว่างแล้วโอ้โห โอเคมาละเดี๋ยวเราหาที่นอนกันก่อนแล้วกันเพราะว่ามันมืดฝนตกโคตรบ่อยแม่งก็ซอมบี้แม่งโคตรโหดกระโดดถีบ แล้วเล่นโหมด hard อีกคือแบบคิดอะไรอยู่อยากตี golem อย่างเลยเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวผมตุย golem แม่งตีแบบ ตีโคตรแรงคือแบบ ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยว netherite เอาไว้ก่อนแล้วกันตอนนี้ผมว่าเพชรยังไม่ได้เลยเอ้ยแต่มันก็ตกวันนี้ เอ้า เดี๋ยว เคไปเดี๋ยวเราไปแลกของกันดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวโต๊ะ enchant ไม่ใช่โต๊ะ enchant โต๊ะครับ อุ้ย skeleton ฝั่งขวามือเอาตายแล้ว โง่ อุ้ยมันจะตายแล้วอ่ะ เฮียมันจะกินดาวได้ไงวะเนี่ย ไม่คิดอะไรอยู่ เดี๋ยวเราปีนเข้าไปข้างในดีกว่า เฮ้ยอู้ อย่านะเว้ย มาดี golem มาดี โอเค ไม่ได้อยากทำร้ายแต่แบบมันจะตายแล้วให้มันเกิดใหม่เถอะสมมติมาใหม่ มาเดี๋ยวผมมาแลกเอา emerald กันแป๊บหนึ่ง emerald มันจะได้สัก20ไหมเนี่ยผมไม่น่าได้วะ ผมจะได้ efficiency กับ unbreaking ก่อนนะ เลยเพราะว่า ไม่น่าพอ ไม่พอครับทุกคนเอาไงดี เอา mending ไว้ก่อนแล้วกันนะโอเค efficiency 5ผมจะมาใส่พลั่วเอ้ย เอาพลั่วก่อนแล้วกันเนาะโอเคกลับ ของมันน้อย ของมันน้อย คือ sharpness 5ผมเจอแล้วแต่ผมไม่เอาผมไม่อยากได้ อ้าว แดะ เกิดก็ไม่ดี เกิดก็ไม่ดีคือ ไม่ใช่เกิดไม่ดีหมายความว่าเกิดช้าผมต้องทำเพิ่มแล้วเดี๋ยวค่อยขยายฟาร์มเหล็กเนาะ กลับบ้านก่อน ปลาหมึกเอ้ยอยู่ตรงตีแม่ง ฟูเล่นฟูเล่น ผมอยากตีมังกรแล้ววะไม่ไหวแล้วคือแบบอยากปะทะร่างกายอยากบวก <laughs> อยากปะทะเหลือเกิน โอเคไป กลับบ้านโอ้โหไปกลับไปกลับโคตรบ่อยอยากได้ปีด้วยอยากข้ามก่อนชิบหายกูไม่ไหวแล้วอยากตันหน้า จะตันหน้ามังกร <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวผมจะขยายฟาร์มออกไปอีกฟาร์มอ้อยผมบ้าอ้อยมากตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราทำฟาร์มอ้อยเพิ่มแล้วกันเนาะคลิปนี้ ไม่รู้จะได้สักเท่าไหร่นะมันต้องกด F3H เหรอวะ ใช่ไหม ใช่มันน่าจะทุบได้มัน มันดูยังไงวะ มันต้องเปิดทีละอันเหรอ F3H ไม่ใช่ คือเปิดหมดใช่ไหม เดี๋ยวลองทุบหินดูกันไม่ใช่หินไปทุบดินดูก่อน โอเคลดไหม เหลือ ตัวสามเบกกี้ก็ได้ประมาณ 4,500 แต่ผมจะใส่ efficiency 5 ตีแม่งตอนนี้แหละ โอเคเดี๋ยวผมทำฟาร์มอ้อยเพิ่มแล้วกันเนาะ ขยายเอา ปรับพื้นที่บ้านด้วยคลิปนี้ปรับพื้นที่บ้านดีกว่าคิดแล้วก็ทำอะไร โอ้โหแต่แม่งหมดน่าจะหมดเร็วแน่นอนเลย ผมลดเสียงเกมให้นะผมไม่ต้องห่วงได้ยินเสียงผมแน่นอน เอาไงดีแถวนี้ ผมอยากปรับภูมิทัศน์บ้านนิดหนึ่งนะมันรกเหลือเกิน โอเคเดี๋ยวถางตรงนี้ออกให้หมด โอ้โหผมจะถมเที่ย คือที่มันแคบไปสำหรับผมนะมันทำใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย โอ้แม่ง PX ไม่ใช่ PX พลั่วผมไปไวมาก อ้อยมันน้อยผมจะไปถางตรงนู้นออกดีกว่าป่ะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เก็บตรงบ้านให้หมดก่อนนะเพราะว่าบ้านแม่งรกเหลือเกิน โอเคถางไปเลย อ้าวมีหลุมได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยถมนะ โอ้โห ไปหา Unbreaking กับ Mending มาใส่แล้วเดี๋ยวเราอ้อยโตก่อนนะ โอเคประมาณนี้ก็พอแล้วมั้ง ประมาณนี้พอแล้ว โอเคไป โอ้โห เดี๋ยวได้เก็บดินเก็บอะไรกัน นี่ใช่ของเพชรทั้งตัวนะโคตรรวยกับแบรนด์เนมมาโถ โอเคไป เดี๋ยวขยายฟาร์มอ้อยกัน ตรงนู้นเลย ถางให้หมด ตรงนี้จะเป็นฟาร์มอ้อยแบบสมบูรณ์แบบนะสมบูรณ์แบบ โอเคเดี๋ยวเราเก็บ ดอกไม้หมดก่อนเก็บอะไรวะคิดนานจังวะเฮ้ย โอเคเดี๋ยวดูพื้นที่ก่อนนะ เอาสัก แถวนี้ก่อนแล้วกันนะผมไม่เอาดินมาด้วยนะ what the fuck ผมไม่เอาดินมาด้วยโอเคที่ไม่ต้องถางเยอะนะตรงนี้เพราะว่า เดี๋ยว แป๊บหาดินก่อน โอ้แต่พลั่วผมไปไวมากนะอาเบกกิ้งไม่ได้ใส่ละ ถางไปให้หมด ถ้าอยากดูผมทำอะไรมากกว่านี้ก็ไปดูไลฟ์สดได้นะผมใน TikTok พูดไปแล้ว โอเค ถางไปก่อน โหพลั่วแม่งไปไวมาก ต้องหาเบรกกิ้งมาใส่ละ ฟาร์มอ้อยโคตรใหญ่ ทำประชดหรือเปล่าเนี่ย ไม่คืออยากได้อ้อยเยอะๆไง อู้แถวบ้านผมนี่มันสมบูรณ์แบบเหลือเกิน โอ้มาตอนแรกๆกับตอนนี้นี่มันช่างห่างกันลิบลับ เพราะว่าทางออกไปอีกสักเอาแค่ตรงนี้พอละไม่เอาได้ไหม หรือเอาไปอีกดี เอาแค่นี้ก็ได้ละไม่ต้องทำใหญ่มากหรอกเพราะว่ามันเปลือง แล้วกูวางทำไมเนี่ย เดี๋ยวนะมันจะวางยังไงให้มันแบบ เนียนๆวะ โอเคเดี๋ยวมันจะวางเหลี่ยมๆไม่ได้ เอาสักประมาณไหนดีนะ คือไม่อยากให้มันเหลี่ยมจนเกินไปอ่ะมันต้องมีมุมมีอะไรบ้าง โอเคแบบประมาณนี้แหละ สวยครับ พอแล้วแค่นี้ที่เหลือนี่ก็วางแล้วก็ค่อยขุดนะ โอ้ยทำถึงนี้กันไม่ได้หายแล้ว ทำทีไปสวยเกิน เดี๋ยวนะ วางแล้วก็ทุบเพื่ออะไรวะเนี่ยโอเคแต่การฟาร์มอ้อยเพิ่มนะ ผมอยากทำอ้อยอัตโนมัตินะแต่แบบมันมโหฬาร คือจะทำเนี่ยผมไม่อยากทำเล็กๆอ่ะต้องหา spawn ช้างก่อน ถ้าไม่ใช่ spawn ช้างนี่มันก็ไม่คุ้มอ่ะ โคตรว่างเหมือนว่าง เหมือนว่างว่างเกิน ดอกไม้นี่แม่งอยากเอาไปทิ้งว่ะ มันอะไรดี คือตัวนั้นผมถางโคตรนานเลยนะเว้ยคือเอา pickaxe คือเอาไม่ใช่ pickaxe ดิคือเอาไอ้ จอบไม่ใช่จอบ คือเอา shovel เหล็กอะพลั่วเหล็กอะไปถางมันโคตรนานไม่มีตีบวกอะไรทั้งสิ้น โอเค มืดแล้วโอ้โหมืดเร็วมาก โอเค ผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปขุดต่อเลย ถมนานมากโอเคเสร็จแล้วไปกลับกัน โอเคไปเดี๋ยวเราใช้พลั่วนี้ละมั้งเดี๋ยวเก็บของกันเป็นน้ำของไปเยอะชิบหาย เยอะเกิน โอเคจริงผมน่าจะเอาสแลบไปวางตรงนั้นนะ มีหินอะไรเยอะบ้างวะเพราะว่าไม่ค่อยมีเนี่ย ผมต้องทำที่ขุดหินไปแล้วมั้ง ผมว่าถางสักแถวนี้ไหม โอเคถางไม่ใช่ถางที่ถม โอเคสัก ตรงนี้แหละเนี่ย ถางไปเลย วู้ ฟาร์มอ้อยผมต้องใหญ่แล้วก็ยักษ์ครับผมไอ้ตรงนั้นก็ทำไว้เฉยไม่มีอะไรหรอกผมไม่เก็บแล้ว ให้ผลผลิตไม่ทันใจวัยรุ่นเลยเว้ย โอเคครับเอาแล้วขุดทำไมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ขุดทุบทำไมเนี่ยเอา เฮ้ย ตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ไม่ใช่สิขุดตรงนี้ เดี๋ยวเอามันตรงกันแล้วกันนะ โอเคไปถางไปเลย ถางโดดระวังหลุมด้วย เพราะว่าตรงนี้ มันไกลไปไหม เดี๋ยวตีวงก่อนไม่ได้วะต้องถางตรงนี้ออก ถางตรงนี้ออกแม่งเลย โอเค โอ้พอละวันเนี้ย ชึบ โอ้แต่ดินนี่แม่งเยอะจริงนะ ตีวงสักประมาณนำตรงนี้แหละ ได้หินผมค่อยมาเก็บรายละเอียดแป๊บหนึ่งนะ โอ้ efficiency 5นี่มันตีแรงจริงๆ โอเคแล้วทางก่อน เดี๋ยวผมค่อยมาจัดระเบียบตรงนี้ใหม่นะ โอเคประมาณนี้พอละ เฮ้ยผมต้องมาแต่งฟาร์มกระดาษขนาดนี้เลยปะเนี่ย ทำอัตโนมัติดีกว่ามั้งใช่ไหม เออว่างั้นแหละ ทำอัตโนมัตินะ บอกเลยสิละ แบบอัตโนมัติ แต่มันก็ใช้งบประมาณค่อนข้างมหาศาลนะ โอเคแต่ pickaxe ผมจะพังแล้วว่ะ โอเคว่าถางต่อกันดีกว่าไป มานี่แหละ เดี๋ยวไปกำหนดหลุมไปก่อนแป๊บหนึ่งนะ ถางมันหลด อ้าวผมกดไม่ถึงเลย เอาเกินโห ผมว่าเดี๋ยวเอา mending มาใส่ดีกว่าไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวติดคลิปก่อน โอเคเสร็จแล้วไปวางน้ำยาวๆไปโหโคตรใหญ่ เดินไม่ได้เนี่ยอันตรายเนี่ยเดินทีนี่แม่งระเบิด creeper มานี่หายโอเควางน้ำก่อน ตรงนี้น่าจะมาถมใหม่เพราะมันไม่ค่อยสวยป่ะ แต่ไม่มีอ้อยแล้วว่ะเราทุบเอาฝั่งนู้นก็ได้มั้ง โอเคใกล้จะเสร็จแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอหาอ้อยแถวนี้ก่อนเลยเอาแถวนี้แล้วกันนะ จะมืดแล้วเดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนแล้วค่อยกลับมาถางไม่ใช่กลับมาถางนี่กลับมาปลูกโอ้โหอ้อยผมแม่ง UFK ไว้นี่แม่ง เอ้ยบอกเลยผมมีรวยเบเราชิบหาย ส่วนข้างบนนั้นก็ไม่สนใจแล้วผมไปกันแหละ <laughs> เฮ้ย ในกล่องมีใช่ แม่งยังไม่มืดอีกเอาของเก็บพูดติดอ่างช่วงนี้เนี่ยแปลกๆนะ เอ้ยดินไม่พอเลยว่าที่เก็บไม่พอเลยทุกคน ไม้หมด เอาสแลบมารวมได้ไหม เดี๋ยวผมค่อยไปทำไอ้ที่ขยายฟาร์มไม่ใช่ขยายฟาร์มดี ผมไปทำที่แรกของอีกเยอะๆเลยนะ เพราะว่ามันต้องใช้เยอะอะคือของดาบของ pickaxe ของอุปกรณ์ทุกอย่างอะ เดี๋ยวกูหาไม้เนี่ยไม้ อ๋อนี่ไงเจอละอ๋อก็เทียบไอชิปก็หยิบยาผสม นั่นแหละได้มาจาก หมู่บ้านนะครับ คิดอยู่จะพูดอะไร โอเคตอนนี้ว่าของมันเริ่มไม่พอแล้วแล้วผมกดชิปทำไมเนี่ย แล้วก็ข้ามมาตั้ง3 อันนะเพื่อ อ๋อไม่ใช่ดิอันที่เก็บไปแล้วลืม คิดเดี๋ยวผมนอนแป๊บนึงนะอยากเข้าบ้านใหม่จังเลย โอเคไปปลูกอ้อยกันดีกว่าครับ โอเคไป อ้อยอยู่บนนี้น่าจะมีอยู่มั้ง อ้าวไม่มี ต้องไปทุบเอาใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว โอเคเอาสักครึ่งแถวไม่ใช่ครึ่งแถวดิเอาไว้สักครึ่งหนึ่งอะ ประมาณนี้ไม่รู้พอหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองปลูกดูก่อนนะ มันไม่น่าใช้เยอะหรอกมั้งเยอะเลยเก็บอีกแล้วกัน โอเคประมาณนี้น่าจะได้แล้วแหละปลูกเลย พอปะเพราะว่าน่าจะพอนะถ้าไม่พอก็ไม่พอ โอเคฟาร์มอ้อยอันสมบูรณ์แบบของเราก็น่าจะเสร็จแล้วแต่อัตโนมือนะ เก็บเองกับมือ ไม่น่าพอว่ะทุกคน โอ้เก็บแถวนึงกัน ไปกลับไปปลูกผมจะเสร็จแล้วฟาร์มอ้อยของผม จะไปแลกกับวิลเลจเจอร์มันเยอะๆเลย <laughs> บ้าจัด ทำฟาร์มอ้อยโคตรใหญ่แต่ผมไม่คิดจะสร้างบ้านแถวนี้หรอก จะไปทำอยู่ใน Nether ด้วย โอเคเสร็จแล้วโอเคผมคลิปนี้โคตรนานเลยครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยผมไปแล้วบ๊ายบาย